เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์
เอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แชมป์มาไปแชมป์มา
โอ้โหรถมันเหี้ย เอาผีมันยืนงงเลยเอาเอาเอาเหี้ยบับบี
เฮ้ยรู้ไหนแล้วรู้ไหน
ไอ้บ้า
เอาเอา รถ
ผมเห็นอะเมื่อวานเมื่อคืนอะ
นี่
รถ รถมันยืนได้อ่า
พี่อย่าเพิ่งพูดพี่อย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น
ครับอันอันนี้ไม่ใช่ผมทำละ
เอ้ยมันก็ดูทางข้างหน้าต่อไปดิ
เดี๋ยว สีเขียวสีเขียว
ไอ้ไอ้ชอปป้า อ้าวหลวงพี่
อ่ะ
จะไปวัดไหนเนี่ย
เวลา
จะจะไปบิณฑบาตใช่ไหมเนี่ย
ไป ใช่
มาเลยขึ้นมาแล้วรถจะออกละ ใช่ไหมโชเฟอร์โชเฟอร์พาไปถูกทางแน่ๆใช่ไหม โชเฟอร์โชเฟอร์หัวเขียว
ได้ ได้ได้ได้ฉันพาไปทุกทางแน่
โอเคก็
เพราะฉันคือนักดาบอันดับหนึ่งของโลกไง
ให้พ่อวิดีโอของ
นักดาบระหนึ่งของโลกวะ น่าสนใจมากเลย
โทษทีโทษทีพอดีเมา เรื่องไปว่ากินเยอะ
เราเอาละ
กินเยอะ
ขอต้อนรับครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้อยู่รายการ The Game Radio นะครับแหม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขอสตาร์ทรถแป๊บนึง
ให้เปิดวิทยุวะ
อ่าครับ
ว่าจะมีใครมานั่งดูพวกเราขับรถเป็นชั่วโมงไหม อันนี้ถามดับเฉย
ก็ทางตันเลยพี่ อ่าไม่ไม่ไม่แวะนะไม่แวะ
ไม่แวะไม่แวะ
อ่า สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะนี่คือรายการ
อ่าขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Game Radio นะครับแหม
ครับครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับทุกคนครับ
ว้าว
อ่าวันนี้อยู่กับผมนะครับคุณคุณโจนะครับกับวันนี้กับคุณ
เกียร์วิดีโอเว้ย
คุณคุณ คุณโกะครับคุณโกะคุณหัวภูเขาไฟนะครับ
ถูกต้อง
อ่าวันนี้เรามีเรื่องเล่าอะไรมาครับคุณคุณแย้มคุณ
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้
แย้มครับอันน่ะ
เออวันนี้
อะไรอ่ะ
เออวันนี้ผมจะมีเรื่องเล่านะครับ
อืม
เรื่องเล่าการขับรถอีกแล้วครับไม่
อุ้ย
เรื่องความเฮี้ยน
เฮ้ย
ของถนนเอง
เอ้ย ของพี่สวดมนต์ให้ด้วย นะโมสามจบอ่ะ
เรื่องความเฮี้ยนของถนนนี้
หยุดจอดทำไมอ่ะ
เพราะ ถนนนี้ มันเป็น ความเฮี้ย
ว่าคนขับแม่งแปลกๆเลยเว้ย
อ้อ
เอาละ
น
อ๋อ
โอเค
อะไรอ่ะ ขับเร็วๆหน่อยโชเฟอร์ขับเร็วๆหน่อย ได้ไหม ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ
ไปแล้ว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 
เดี๋ยวครับโชเฟอร์ลืมดูทาง
เออ
โอเค
เออนะ
อ้
โชเฟอร์ขับเพลินไปหน่อย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเสาไฟข้างหน้าแย่แล้ว
เฮ้ย
เลี้ยว
อ่าถ้าถึงโรงแรมฝากแวะหน่อยนะ
เลี้ยว หักเลี้ยวหักเลี้ยวหักเลี้ยว
มึงเลี้ยวไปไหนแล้วกลับไปหาพ่อมึงเหรอ
เอา
อืม
เอาก็ผมหักเลี้ยวอ่ะก็ผมหักเลี้ยวเนี่ย
เออ
หักเลี้ยว
โอ้
แล้วก็ชน เจ้าเจ้าครับ ไปเช้าแล้ว
โอ้ยเช้าพอดีเลยเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผมเห็นหน้าคนขับแล้วหน้าตาดูไม่น่านำทางได้เลย
เอออันนี้คือ
ทำไงดีอ่ะ
เออผมไม่เคยหลง
อืม
ใครจะไปหลงได้ที่แค่นี้
อ่ะว่าแต่นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
มันปุ่มปลดรถไว้ไอ้
ฮะ
จอดไหนครับจอดไหนคร
อืมอ่าอ่าเดี๋ยวอ่ามานั่งท้ายครับนั่งท้ายครับนั่งท้าย
ับ อุ้ยอุ้ยบริการดีซะด้วยมีโซฟาข้างท้ายอุ้ยเออผมจะไปปักกิ่งนะครับ อ้าว
อ่าเอ้า
เอ้าทำไมรถไม่ถอยไปเลยเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนเอ้ยไอ้กู
เออ
ผมไม่มี
<laughs>
เท่าไหร่เนี่ยไปเท่าไหร่เนี่ยมิเตอร์ไม่เห็นติดเลยแท็กซี่เถื่อนปะเนี่ย อ้าว เอาวันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปทำไงเนี่ยพี่ ทำไงเนี่ย
ออกเข้าไป
เออ
ได้ดูข่าวเรื่องเอเลี่ยนยังไง บอกว่าคนเห็นซากเอเลี่ยนอ่ะ
หึ โอ้ย
คิดว่าของจริงไหม
เลิกเถอะ
นะ
เถอะของไร้สาระงมงายพวกนั้น
เฮ้ย อาจจะของจริงก็ได้นะนั่นอะไรปั๊มน้ำมันนี่นะน้ำมันเปิดเดิมว่า
โอ้เข้าเข้าปั๊มดีกว่า
เออขอซื้อของกินกันแล้วกันขอขอเยี่ยวกันขอเยี่ยวกัน
อ่าได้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 ผมเติมน้ำมันกัน
ปั๊มไม่มีคนนั้นเนี่ย
โอ้ยก็มันเป็นแบบบริการตัวเองอะนะหยอดเหรียญแล้วเติมน้ำมันได้ข้างในก็มีของก็จ่ายตามบริการตัวเอง
โอ้
อืมอืมอืม อืมอืม
เฮ้ยมีพิซซ่าอยู่ด้วยขอกินพิซซ่าหน่อยแล้วกัน
อืมหากินด้วยกินด้วยหิว
งำงำงำ
ฮ่าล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 า ฮ่า วันวันนี้จะเจอจิมมี่ไหมนะ
เฮ้ยโชเฟอร์เมื่อกี้เห็นอะไรไหมวะ
อ่าฮะ อะไร
มันไม่มันมีคนอยู่ข้างๆรถเมื่อกี้นี้มันผ่านไปแล้วอ่ะไม่เห็นเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยหินเฮ้ยเฮียกูเห็นพิซซ่ากัน
ที่ต้องมานั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า
โอ้รถ โอ้
กูกูหน้าข้างหน้าดีกว่าเฮียหน้ากูนะมึงเนี่ย
โอ้รถเสียรถเสียลงก่อนลงก่อน
ข้างหน้าดีกว่า
แล้วปิดไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออตึกตึกว่ะเออเออเออหลับไหนวะเนี่ยเฮ้ยหลับไหนวะเนี่ยเออลงข้างทางเฮ้ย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 
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหินโอ้ยถนนไม่ค่อยดีนะเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้จอดแป๊บนึงนะแหมปิดประตูดีกว่าว่า ปิดประตูว่าอ้าวมีคนมีผู้โดยสารมาด้วยเนี่ย
ไม่ปิดประตู ไหน
อ่าขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับข้างหลังน่ะไม่เห็นนะ
มันพูดกับใครวะ
พูดเดี๋ยวที่นี่ไม่มีผู้โดยสาร
เฮ้ยข้างหน้ามันจะมี
คุณ อะไรก่อนหลังคารถอะ อะไรมันก่อนหลังคา
<laughs> เฮ้ยข้างหน้ามันมันเป็นทางปิดอ้ายอ้ายอ้าย
แหมผมเนี่ยคนขับรถเรลลี่เก่าแล้วเนี่ย
โอเค
เราขอขับเลนขวา
เปิดแอร์ได้ไหมเนี่ย มีเพลงอะไรฟังไหมวิทยุ
อ๋ออ้าว แท็กซี่เห็นไหม
ใครอะ เอ้ยนั่นใครวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เออกูว่าแปลกๆนะแถวนี้มันไม่น่าจะมี คนอื่นนอกจากเรา <laughs> มันไปไหนไปต่อดิชนมันเลยก็ได้มั้ง ลองชนได้ไหม
ได้เลย เอาละจับไว้แน่น
ได้เลย
ๆยา โอ้ยไม่โดน อู้
มันคือรุ่นสายเปล่าวะพอดีเพิ่งดูสไปเดอร์แมนมาอาจจะเป็นมาโก้แซนแมนเนี่ย ไปต่อดีกว่า
ไปไหนแล้ว
เออไม่รู้แต่ทางที่เราจะไปคือข้างหลังไปเลย มันจะมีเครื่องนะกูว่าเครื่องมึงสนิมขึ้นด้วยเฮียเครื่องมึงได้มาตรฐานไหมเนี่ย
เฮ้ย ขอซ่อมมา อ่า
เออเออเออเฮ้ยสามารถ teleport ได้เลยคืออะไรวะ
teleport คืออะไรอะ teleport กลับเหรอ
น่าสิอย่าเพิ่งดีกว่าอย่าเพิ่งดีกว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นดีกว่ากูขึ้นดีกว่าไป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 แล้วไปแล้วไปไป ไปซา
ชนเลย
ว้า
อ๋อไปดีกว่าเว้ย อ่าเอ้า ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับบ้านด้วยเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้นี่มันมันพากูขึ้นฟ้าแล้วก็
รถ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 เป็นไรไม่รู้อะ
มันเอาพิซซ่ากูไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปต่อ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 
รถเป็นไรไม่รู้อะพี่อ่า
ไปเถอะไปเถอะ
เออ
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ขโมยไอ้ขโมยพิซซ่ามันเป็นโจรขโมยพิซซ่าเว้ยไปแล้ว
อะไรพี่
อย่าอย่าเข้าไปใกล้มันนะอย่าชนมันนะ มันจะขโมยพิซซ่ามึงอะ
จนก็แตกมาแล้วค่ะ ไม่มีโอ้ยมีหอด้วยไปดูไหม
เออ
จอดพักก่อนดีกว่า
อะไรเลยตอนนี้น่าจะอยู่แอฟริกาเหนือ กูจะไปที่ปักกิ่งอ่ะขับแล้วขับประมาณสามชั่วโมงน่าจะถึง ไปลองดูเรือ มันจะมีสัญญาณในข้างบนด้วยนะ
ไหน สัญญาอะไรวะ
Take a good luck
เรกกุล
allow you is really worth it
เราจะเก็บไว้ได้กับไกลไหม
เฮ้ยก็ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยจอดรับไกด์กันนะ <laughs>
โอ้
เออโชเฟอร์ โชเฟอร์
อืมอืม
มี มีคน มันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ปิดประตูอะ
เอามาเปิดให้กูเนี่ย
อืม ฟังเพลงดีกว่าไป
เออ
โอ้ย เฮ้ย
ปั๊ม
ปั๊มหรืออะไรอะโรงแรม
เอ๊ะ
ไปเปล่า
อ่า
ไปพักกันเปล่า
อ่าพระพังก็เลย ว่าแต่โรงแรมนี่มีผีเปล่าวะ
ไม่รู้ เหมือนนี่จะเหมือนที่คุณแจ็คเขาเล่าหรือเปล่า อ่าสวัสดีครับคุณแจ็คครับสวัสดีครับ อ่าโรงแรมห้องสุดท้ายสุดนะ
เอ้ยดูดีว่ะ พักคนละห้องไหนกัน
อ่า
คืนนี้ขอหลับยาว
ไม่
อ้ายนอนดีกว่า
ขออยู่ด้วย เฮ้ย มีตู้
เอ้า
อะไรคุณไม่เห็นอะไรหลบดีกว่า
มันไม่มีใครเข้าห้องมา ขี่ดีกว่า
อ่าอ่าฮะขี่กัน ซ่อนตัวปุ๊บ
มาได้ไงเนี่ยเอ้ยเอา
ซ่อนตัวซ่อนตัว
ไม่เห็นอะไรเลยไปดีกว่า ไม่มี room service แล้วเนี่ยฮัลโหล room service แต่ห้องนี้เช่าคืนเท่าไหร่อะ ว่าแต่ใครเป็นเจ้าของโรงแรมนี่เนี่ย หรือว่าเป็นผี ผีแน่เลยเฮียผีดีกว่า ไอ้งอก ไอ้งอก ไอ้งอกโรงแรมนี่มีผี อยู่ไหมเนี่ยเอา เอา เอาห้องไหนอะเอา หรือว่า เฮ้ยรถไปไหนวะ ไอ้งอก ทิ้งกู
ไปหาอะไรกินแถว
โย ซาโตรุ
อืม
เอา เลิกเป็นนักคุณใส่แล้วมาขับรถรับจ้างเนี่ย
ใช่ใช่เราจะไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งกัน
ได้เลย
อืมเฉยเลย
อีกไกลไหมถึงโตเกียวเนี่ย
ไกล แล้วก็เราต้องไปพักที่นั่นก่อน
โอเค อะไร
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันตามผมชิชิบหายแล้ว
เอาเอาเอาแล้วคนคนมาข้างหลังหายไปไหนแล้ว
มาเลิฟโน
ไอ้ตอนนี้เราเขา ไอ้ ขึ้นมาแล้ว เอา เอาชิบหายแล้วเขาหายไปแล้ว เอามานี่
ไปเลย
เฮ้ยแชมป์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 
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
แชมป์เข้าไปแชมป์
โอ้รถมันเฮีย เอาผีมันยืนงงเนี่ยเอาเอาเอาเหี้ยบับบี
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว โอ้
ไอ้บ้า
เอาเอา รถผมบินไปกับรถไป
ไอ้
อุ้ย
ไอ้
อุ้ยผมถึงเส้นชัย
กลับไซเบอร์ทอนแล้วว่ะบับบี
ผมถึงเส้นชัย ไม่ใช่ผมถึงผมถึงเส้นชัย
อ่ะ
ผมถึงเส้นชัย
ใช่เฮียอะไรก็ไม่เห็นเลยเอามันอันนี้ไง โอ้ยเหี้ย
โอ้เขาไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวกรามผมจะค้างพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงรถกำลังลงจอดรถกำลังบินเที่ยวเที่ยวบินที่สี่สิบแปดกำลังลงจอด เที่ยวบินที่สี่สิบแปดกำลังลงจอด เที่ยวบินที่สี่สิบแปดกำลังลงจอดรอแป๊บนึง
ไอ้ไอ้แกเครื่องบิน
บับเบิลบี
เฮ้ยผมเห็นน่ะเมื่อวานเมื่อคืนน่ะ
ได้ยินเสียง
รถ รถมันยืนได้อ่า
พี่อย่าเพิ่งพูดพี่อย่าเพิ่งพูด รถมันยืนไม่พอมันเดินได้ด้วย
มันไปแล้วมันกลับดาวอ่ะมันเป็นรถต่างดาวอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
ใครมันใช้อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักคนชายชุดดำจะมาเว้ยเฮียพวก เอ็ม ไอ เซเว่น มันจะมาดักหน้าเรารถดำๆอ่ะระวังด้วยเออนี่ไง เอ็ม ไอ เซเว่น เฮียมาแล้ว
โอ้สงบสติอารมณ์ผมจะไม่คิดเรื่องนั้น